ครับสวัสดีครับ ก็สวัสดียัง FC กันครับยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องยูทูบสื่อบุญครับ เอา ไปกันต่อครับกับหน้างานไถคาดนะครับไร่ละ250ครับ เขาบอกว่า M62 นี่ประหยัดจัดครับเดชน้ำมันไม่เกินวันละ 1,200 ไถนาแบบนี้สบายใจครับ ถือว่าไถนาแบบไม่เหนื่อยตัวเองนะครับพี่น้อง ถ้ารถเล็กนี่ยังเหนื่อยอยู่นะครับ ถ้ารุ่นนี้นี่โอ้ไม่เหนื่อยแล้วครับพี่น้อง คลัตช์ก็นิ่มนะครับ ไม่เหยียบคลัตช์ก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบนะครับ โอ้ ไถสวยของเขานะ หวานแล้วนะครับนี่ แต่ว่าแถวนี้เขาก็นิยมแบบนี้นะครับ ไถคาด ยิ่ง แรงๆนี่โอ้ถูกใจเลยครับ ถ้าปีไหนแรงๆนะครับ โอเคเลยนะครับไถคาดนี่ เพราะว่าไถคาดนี่เหมาะสำหรับ ฝนแบบทิ้งช่วงนิดนึงครับ ถ้าอยาก แบบ ไถปั่นนี่ต้องฝนหนักๆนะครับ ตกหนักๆต้องรีบปั่นมันก็ลงไม่ลึกเลยครับ ถ้าไถกลบไถคาดแบบนี้ก็ลึกนะครับ250ครับโซนนี้ประหยัดไปเยอะเลยครับสำหรับเจ้าของนา เป็นหางหก หางหกไป24ครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเหลือเกือบ22แล้วนะครับ โอ้อีกนานครับถึงจะได้เปลี่ยนนะครับ หางน้ำหนักดีแบบนี้ไม่ต้องเอาใบหนาๆหรอก นะครับ โซนนี้ดินไถง่ายๆ เอาใบเล็กๆนี่เลยครับ รถใหญ่แบบนี้ต้องหาง6ครับ หาง7มันถี่ไปนะครับ ผมว่า หาง7อาจจะไม่เหมาะกับสำหรับนาโซนแถว ผมอยู่นะ เพราะว่าอย่างมีฟางบางเจ้าก็ไม่อัดฟางครับ ก็ไปมาไวมาไว ตามสไตล์62พลิ้วมากครับ หน้างานนี้เป็นของเขาเลย เขาเป็นพระเอกเลยครับ ไถคาดก็25ไถ นี่ก็25ครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความได้งานเร็วนี่ต้องยกให้ไถธรรมดาครับ ได้งานเร็วกว่าครับว่าเหยียบได้ครับ รุ่นนี้นี่น่าจะเหยียบแรงไม่ได้นะครับ ก้อนขี้ไถนี่ซ่าออกเลยนะพี่น้อง โอ้ ตัดมุมแล้วครับ โอ้ย รถใหญ่แบบนี้ต้องลงแปลงใหญ่ๆเว้ย เจอแปลงเล็กไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ รถใหญ่ขนาดนี้ รถพวกนี้นี่ แต่ว่า 62 นี่พลิ้วนะครับ เอ้ย ไปหลามเอา แหม เจอหนามแล้วครับ